สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ไม่ได้ทำข่าวมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ต้องขออภัยแฟนๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยผมเชื่อว่านะ วันนี้ข่าวใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องราวของเอลลิงฮาลันด์นะครับ การ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ ถ้าฮาลันเนี่ยย้ายไปอยู่กับสโมสรเหล่านี้ สโมสรเหล่านี้มีสโมสรไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะนำรายละเอียดนำเสนอให้นะครับ ก็จัดทำโดยสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ฮาลันไปอยู่กับสโมสรไหน และสโมสรนั้นจะมี line up ยังไง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของฮาลันกันทั้งหมด อัปเดตในเช้าวันนี้นะครับ เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาจจะถูกใจแฟนแมนยูนะครับ เออ ลืมไปเลยวันนี้นะครับ เอาใจแฟนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ผมหาเสื้อเลสเตอร์ซิตี้ตัวใหญ่ๆได้ละนะครับ ก็รู้สึกว่าใส่สบายขึ้นนะ เมื่อก่อนรัดติ้วเลยนะครับ ก็เรื่องอ่ะลืมไปเลยเห็นไหมเนี่ย เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการขายอองโตนี่มาซิเยลนี่นะครับ ข่าวดีนะ แล้วก็เคลียร์อนาคตกับไบยี่ เช้านี้มีอัปเดตต่อ เรื่องราวของแกเรตเบลครับ สรุปแล้วนะครับ แกเรตเบลสรุปว่าอยู่กับสเปอร์ หรือกับมาดริดมีรายละเอียดของข่าวครับคำพูดบทสัมภาษณ์ของเบลเอง เดี๋ยวผมนำเสนอนะ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลครับวานาดุม ถูกบาร์เซโลนาปฏิเสธนะครับ ไม่มีการต่อรองเซ็นล่วงหน้าแต่ประการใดครับ ผมถึงบอกไงว่าต้องรอ official อย่างเป็นทางการนะครับ เห็นไหมครับ เรื่องราวของสื่อมันเปลี่ยนเร็วมากนะลิเวอร์พูลสนใจใครถ้าวานาดุมออกไปฟรีลิเวอร์พูลสนใจใครนะครับ เป็นเด็กเก่าของอาร์เซนอลน่าสนใจนะคนนี้ผมชอบเขาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมติดค้างข่าวอยู่เหมือนกับข่าวสเปอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ เดี๋ยวฉลองเสื้อใหม่ด้วยซิตี้กับกุลมีผลยังไงนะครับ ตอนนี้เขาจะหานักเตะคนหนึ่งมาแทนลิเวอร์พูลรับทรัพย์เต็มๆนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้านี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยดีลที่จบไปแล้วนะครับ ก็เป็นสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ของเดวิดเบคแฮมนะครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับคีแรนกิฟส์ครับ ก็เซ็นสัญญา สาม ปีนะครับ การไปเล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ได้เงินก้อนโตแน่นอนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับอินเตอร์ไมอามี่ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแกเรตเบลนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับว่าเบลจะอยู่กับสเปอร์ต่อไปไหมคำตอบก็คือเบลจะกลับมาดริดครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับเมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมานะครับแกเรตเบลให้สัมภาษณ์นะครับว่าเหตุผลที่ผมมาอยู่กับสเปอร์อันนี้ไงฟังให้ดีนะครับเหตุผลหลักที่ผมมาอยู่กับสเปอร์ก็คือการเล่นฟุตบอลเพื่อ เล่นเกมทีมชาติเตรียมตัวเพื่อเล่นเกมทีมชาติเพื่อฟิตร่างกายนี่การมาอยู่กับสเปอร์อ่ะเพื่อมาฟิตร่างกาย แต่แผนในการ ใช้ชีวิตก็คือการกลับไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดอีกครั้ง ชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรไบเออร์ลูเวอร์คูเซ่นนะครับปลดปีเตอร์โบสออกไปแล้วนะครับให้เฮอร์เนสวูฟคุมทีมแทนไปก่อนจนจบฤดูกาลนี้นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผลงานไม่ดีนะครับก็ประมาณนี้นะแต่เขาก็เป็นทีมที่ดีทีมนึงเลยแหละนะครับในบุนเดสลีกานะครับ อันนี้ก็เปิดตัวสปอนเซอร์นะครับไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคิงซี่โกมองนะครับตอนนี้นะครับกลายเป็นสปอนเซอร์รายใหม่ให้กับพูม่าตามข่าวจริงๆนะครับผมเคยนำเสนอเรื่องราวของโกมองไปแล้วนะการเป็นสปอนเซอร์ให้กับพูม่าเนี่ยเหมือนเนย์มาร์เนี่ย รับทรัพย์ก้อนโตนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยว่ารับทรัพย์ก้อนโตจริงๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับจะย้ายมาอยู่กับแมนยูเมื่อไหร่ก็บอกละกันนะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสร เซาท์ฟอร์ดซิตี้นะครับเมื่อวานนี้ผมไม่ได้อ่านข่าวนะแต่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เมื่อวานปลดโค้ชเก่าวันนี้ตั้งแกรี่โบเยอร์นะครับกลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เรียบร้อยนะครับ อัปเดตเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลครับเรื่องราวของอารอนแรมซี่กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดนะครับเจอร์เก้นคล็อปก็ให้ความสนใจอารอนแรมซี่เหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งอารอนแรมซี่นะครับต้องการย้ายออกจากสโมสรยูเวนตุสในช่วงของซัมเมอร์นี้เลย สอง ไวนาดุมหมดสัญญากับลิเวอร์พูลพอดีและเขายังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับก็นั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลได้เซตโปรเจกต์อารอนแรมซี่กับลิเวอร์พูลเรียบร้อยนะครับผมชอบนะแรมซี่เล่นเนี่ยถ้าเขาไม่มีปัญหาการบาดเจ็บนะเขา world class ดีๆนี่เองนะครับก็แจ้งให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวเมื่อวานนี้นะครับมีเรื่องราวของผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรสเปอร์นะครับเรื่องราวของแดนนี่เลวี่นะครับเป็นอย่างนี้ครับคือเรื่องราวของการปลดมูรินโญ่เนี่ยให้ดูจาก รอบชิงชนะเลิศนะครับเกมคาราบาวครับกับแมนซิตี้ก่อนนะครับคือสโมสรสเปอร์ในเวลานี้เนี่ยมีสตีเฟนเจอราร์ดนะครับเป็นหนึ่งใน list ที่จะมาคุมแทนโชเซ่มูรินโญ่นะครับแต่ผมเชื่อว่ามันมันน่าจะผมว่านะ ถ้าเจอราร์ดจะมาคุมสเปอร์จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่ายากครับเพราะอะไรอ่ะหนึ่งเจอราร์ดไม่มีประสบการณ์การคว้าแชมป์บอลยุโรปนะครับซึ่งไม่น่าจะตรงสเปคของดานนี่เลวีเท่าไหร่แค่เป็นข่าวจาก Daily Express เฉยๆนะครับก็ประมาณนี้นะเจอราร์ดไม่น่าจะได้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ได้เพราะขาดประสบการณ์ประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับคุยในคลิปนี้ไปเลยนะว่ามาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับในตอนนี้นะครับ very happy กับอาร์เซนอลมากๆและเขาเองเนี่ยไม่อยากจะกลับไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดเลยครับแต่คนที่กุมชะตานะครับของมาร์ตินโอเดนการ์ดก็คือซีดินซีดาน ซีดานมีสัญญาถึงปีหน้านะครับซีดานยังคงต้องการเก็บมาร์ตินโอเดนการ์ดไว้เหมือนเดิมแล้วที่สำคัญก็คือในเวลานี้นะครับ โอเดนการ์ดนะครับมีฟอร์มการเล่นระดับท็อปนะครับระดับท็อปแล้วก็ ตัวของมาดริดไม่ต้องการปล่อยตัวชัดเจนตามนี้นะครับแต่อาร์เซนอลพยายามที่จะยื้อและจะขอเซ็นสัญญากับตัวของโอเดนการ์ดให้ได้ประมาณนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเอริกไบยี่นะครับเมื่อกี้ผมพูดในประเด็นเกริ่นนำไปนะครับเรื่องราวของเอริกเอริกไบยี่เป็นอย่างนี้นะครับ เขาไม่แน่ใจกับการต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกัน ผมบอกเลยนะครับว่า ตัวของเอริกไบยี่นะครับ ยืนยันชัดเจนถ้าเขาไม่ใช่เป็นผู้เล่นหลักของโซชาเนี่ยเขาพร้อมที่จะพิจารณาสโมสรที่ให้เขาเป็นตัวจริง ให้เขาเป็นตัวจริงเขาจะไปเล่นให้กับสโมสรนั่นแหละและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับไบยี่ด้วยซัมเมอร์นี้เขาอาจจะพิจารณาย้ายทีมเลยสำหรับเอริกไบยี่นะครับแหล่งข่าวก็มาจาก Sky Sport ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเคยได้ยินเรื่องนี้ละแต่วันนี้ผมอัปเดตให้ว่าเขาก็ไม่เลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของอังเดปิโลนะครับล่าสุดนะครับเสี่ยงต่อการถูกปลดนะถ้าฤดูกาลนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับอังเดปิโลนะครับยังไม่ถูกปลดนะแต่เกมที่แพ้ล่าสุดเนี่ยไม่เป็นผลดีนะครับกับสโมสรยูเวนตุสเลยล่าสุดนะครับปิโลก็กล่าวว่าเราพลาดเกมที่อยู่ในมือของเราเองแล้วก็ในเวลานี้เองเนี่ยยังคงต้องโฟกัสกับทีมต่อไปนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ กุล จะไปแบบฟรีๆตอนนี้มีอยู่น้อย สี่ถึงห้า สโมสรอย่างน้อยนะครับติดต่อกับกุลไปเรียบร้อยรวมถึงเต็งหนึ่งบาร์เซโลนา วันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับแดนนี่อิงนะครับ ลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเซ็นเท่าไหร่ก็ได้ร้อยล้านปอนด์ก็ได้ผมขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยนึงขอยี่สิบบาท ถ้าเซ็นล้านนึงก็ตามนั้นนะครับก็ยินดียินดีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าอะไรอะแดนนี่อิงเนี่ยเป็นกองหน้าจอมฮอตที่ตอนนี้น่าสนใจสำหรับซิตี้มากและจะเป็นการลงทุนที่ไม่แพงมากเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยลงฮาลันเนี่ยตอนนี้นะประเด็นของฮาลันเนี่ยร้อนเป็นไฟเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดู line up นะซิตี้เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับสรุปนะครับแมนซิตี้จะซื้อแดนนี่อิงลิเวอร์พูลได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะหมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวภายในสโมสรนะครับคราวนี้ไล่สู่สโมสรกันนะครับ ผมเริ่มต้นจากเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับเรื่องราวของเซร์คิโอ รามอสอัปเดตนะ เรื่องราวของรามอสอัปเดตก็คือ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับไม่เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับรามอส หยุด ชะงักแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับเรื่องราวของสัญญาของรามอสเนี่ยในตามรายงานจากสื่อนะครับฟลอเรนติโน เปเรสครับรายงานจากมาก้าว่าสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้คาดหวังกับตัวของรามอสอีกต่อไปแล้วนะครับรามอสต้องการย้ายออกจากทีมนี่คือประเด็นสำคัญเลยไม่ให้เขาต่อไปนานนั่นแหละนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นเต็งหนึ่งนะครับของอ่าดีลของรามอส ก่อนหน้านี้เนี่ยครับพี่ชายของรามอสเองนี่แหละจะเป็นคนชี้ชัดว่าน้องเขาจะไปเล่นให้กับสโมสรไหนนะครับและในวันนี้นะรามอสยังคงเป็นส่วนสำคัญของเรอัลมาดริดแต่จะออกในเดือนมิถุนายนนี้รอดูกันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของไวนาดุมนะครับไวนาดุมในตอนนี้นะครับถูกบาร์เซโลนาปฏิเสธเลยนะสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้ทำข้อตกลงล่วงหน้ากับไวนาดุมไว้นะครับไวนาดุมนะครับจะติดตัดสินใจอนาคตของเขากับบาร์เซโลนาอีกครั้งนะครับโรนัลด์คูมันไม่ได้กล่าวยืนยันนะบาร์เซโลนาปฏิเสธข่าวดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็มุนโดเดปอร์ติโวรายงานว่าไม่มีมูลความจริงเลยที่บาร์เซโลนาจะเซ็นสัญญากับไวนาดุมนะเนี่ยเรื่องมันพลิกล็อกอีกแล้วแหละนะครับในขณะเดียวกันนะครับ โรนัลด์คูมันเองเนี่ยยังไม่เคลื่อนไหวนะเพราะมันอยู่ที่ประธานสโมสรด้วยว่าเขาชี้ชัดไปที่ใครกันแน่นะครับอย่างดีลของเมมฟิสเตปายเนี่ยก็เซ็นฟรีได้นะ บาร์เซโลนาเนี่ยก็ยังเงียบอยู่นะครับก็แจ้งให้กับแฟนลิเวอร์พูลทราบตามนี้นะครับว่าบาร์เซโลนายังไม่ได้เซ็นสัญญาล่วงหน้ากับไวนาดุมผมเคยพูดไว้แล้วนะว่าต้องรอ Official ตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของอ่าโซดาซาโคดานชากิรีและอ่าใครคนหนึ่งเนี่ย ตัวของมินามิโนะอ่าเอาฟังให้ดีนะครับเรื่องราวของสโมสรเซบีย่านะครับได้ติดต่อมายังสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเพื่อขอเซ็นสัญญากับซาโคดานชากิรีและก็มินามิโนะนะครับก็ล่าสุดในตอนนี้เองเนี่ยมินามิโนะก็ไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันนะ ส่วนส่วนส่วนลา อ่าลาซอนลาลาซอนเนี่ยสื่อในต่างประเทศนะครับได้เปิดเผยนะครับว่าชากิรีและมินามิโนะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเจอร์เกนคล็อปอีกแล้วนะครับก็ผมว่าไม่ใช่หรอกเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเขาปล่อยตัวของมินามิโนะเนี่ยไปเก็บเลเวลต่างหากโอกาสในการลงสนามไงและการปรับตัวไงอ่าตามรายงานอีกนะครับว่าเซบีย่าเนี่ยผู้จัดการทีมคือโลเปติกีเนี่ยต้องการทั้งสองคนนี้นะครับรวมกันยี่สิบห้าล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้าน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ แล้วก็จ่ายเงินเดือนที่สี่ล้านยูโรนะครับหรือ สามจุดสี่ ล้านปอนด์ถือว่าเยอะนะสำหรับสองคนนี้นะครับโลเปติกีดูแล้วจะเอาจริงอ่ะแต่ครอปเอาจริงหรือเปล่าล่ะขายหรือไม่ขายรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ ซัวเรสกันนะครับหลุยส์ ซัวเรสเนี่ยพูดถึงกองหน้ายุคใหม่นะเอออ่ะฟังกันนะครับเรื่องราวของซัวเรสพูดอะไรหลุยส์ ซัวเรสกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดกล่าวว่าวันนี้นะในฐานะตำแหน่งสไตรเกอร์เนี่ยคีเลียน เอ็มบัปเป้และเอลลิง ฮาลันด์นะครับเป็นสองนักเตะเยาวชนระดับโลกที่ถูกจับตามองมากที่สุดนะครับฮาลันด์อายุยี่สิบปียิงไปได้สามสิบสามประตู อ่าอะไรนะ จาก อ่าอ๋อจากสามสิบเอ็ดนัดกับอีกแปดแอสซิสต์โอ้แอสซิสต์นี่เองแล้วก็อ่าเอ็มบัปเป้นะครับยิงไปได้ยี่สิบสองประตูนะครับ แล้วก็ทำไปได้อีกกี่แอสซิสต์เนี่ย อ่าสามสิบหกไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิยี่สิบสองประตูจากการลงสนามสามสิบหกนัดให้กับต้นสังกัดคือซูเรสมองคุณภาพของเด็กสองคนนี้นะครับว่า เอ่อถ้าเกิดในอนาคตนะครับนักเตะที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์อย่างแท้จริงก็จะเป็นสองคนนี้แหละเอ็มบัปเป้และฮาลันนะครับฮาลันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมสภาพร่างกายน่าชื่นชมเหลือเกินหลุยส์ ซัวเรส ให้สัมภาษณ์กับ อาร์ เอ ซี วัน นี่คือช่องข่าวในอุรุกวัยนะเอ้ยไม่ใช่สิช่องข่าวในต่างประเทศนะครับ เขาคือหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตาดูที่สุดในโลกนะแต่เอ็มบัปเป้อยู่ในระดับท็อปของโลกอยู่แล้วนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เคยเป็นสโมสรเก่าของซัวเรสนะเขาก็มองความเห็นแล้วว่าเออเนี่ยคือคือสุดยอดกองหน้าในยุคนี้อย่างแท้จริงนะครับเราก็ต้องรอดูกันเนาะว่าสโมสรไหนจะได้ตัวไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอินเตอร์มิลานกันนะครับล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของดีวอกโอริกี้กับสโมสรอินเตอร์มิลานเป็นข่าวอีกแล้วนะ เกาโชเมคาโต้รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับพร้อมขายพร้อมขายขายใครขายตัวของ ดีวอกโอริกี้ออกจากทีมนะครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะและดูเหมือนว่านะครับอันโตนิโอคอนเต้นะครับต้องการนักเตะที่จะมาประสานงานกับลูคาคูและลาติโลมาติเนสนะอเล็กซิสซันเชสเนี่ยก็ ก็ยังคงเป็นนักเตะของอินเตอร์มิลานอยู่แต่จะเสริมโอริกี้คนนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะแต่ว่าโอริกี้นะครับได้รับความสนใจจากดอร์ทมุนด์ด้วยเช่นกันประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสร เอ ซี มิลานนะครับเรื่องราวของ เอ ซี มิลานในเช้าวันนี้นะครับก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับซลาตันนะครับดูเหมือนว่านะครับซลาตันเองเนี่ยฤดูกาลนี้นะครับสิบห้านัดสิบห้าประตูเป็นสิ่งการันตีว่าเขายังคือเป็นนักเตะระดับเทพของ เอ ซี มิลานเหมือนเดิมนะครับก็จะสี่สิบปีแล้วนะอายุของเขาในตอนนี้ ซลาตันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วนะครับว่าเขารู้สึกตื่นเต้นและเขาเองต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับ เอ ซี มิลานเหมือนกันนะนี่คือบรรยากาศที่ผมสร้างขึ้นนะมันเป็นเหตุผลของความประสบการประสบความสำเร็จมิลานมีโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นอยู่ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอลริงฮาลันกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนนะครับการขายฮาลัน ผมพูดประเด็นฮาลันวันนี้จะยาวเหมือนกันนะเพราะมันมีหลายสโมสรเนี่ย ฮาลันได้กล่าวนะครับว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย ในในช่วงของซัมเมอร์นี้เนี่ยเขายอมรับเลยนะครับว่า เขาเองเนี่ยมีสัญญาอยู่กับดอร์ทมุนด์สามปี เรื่องที่หนึ่งนะครับมีสัญญาอยู่กับดอร์ทมุนด์สามปีสอง สโมสรที่มาติดต่อฮาลันก็คือเรอัลมาดริดแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาร์เซโลนาและเชลซี ห้าสโมสรใหญ่ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับฮาลันฮาลันยอมรับนะครับว่าเขายังคงมีความสุขกับดอร์ทมุนด์เหมือนเดิมแต่ การย้ายทีมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับเขาพูดถึงสัญญาแล้วนะมีสามปีแต่การย้ายทีมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ผมเอาตามสื่อเขาว่าประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวิดอาราบานะครับล่าสุดนะครับดาวิดอาราบาได้ปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรเชลซีไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับอาราบาปฏิเสธกล้าปฏิเสธเชลซีอ่ะเออเอาไงนั่นก็หมายความว่าเรอัลมาดริดน่าจะเป็นเต็งเต็งเดียวแล้วล่ะนะครับอ่าสกายสกายดัส โคแรนนะครับรายงานว่าอาราบาปฏิเสธโทมัสทูเคิลนะครับ อ่าดูเหมือนว่าเนี่ยและยังคงที่จะปฏิเสธที่จะไปเล่นให้กับแมนซิตี้ด้วยโหกล้าปฏิเสธเป๊ปอ่ะเนี้ย ดูเหมือนว่านะครับสโมสรเรอัลมาดริดจะเป็นสโมสรเดียวนะครับที่ได้ให้รายละเอียดส่วนตัวกับอาราบาพร้อมข้อเสนอระดับสุดยอดไปแล้วนะครับน่าจะลงเอยกับเรอัลมาดริดผมว่านะในส่วนอย่างเงี้ยปฏิเสธเชลซีกับแมนซิตี้เนี่ยคือต้องการลงกับ มาดริดแน่นอนนะครับก็เอาไว้รอ Official อย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเรื่องราวของดาวิดอาราบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการ line up นะครับเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเรื่องราวของโรนัลโดกับเรอัลมาดริดยังไม่จบนะครับโรนัลโดอ่าสโมถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยผมจำได้เลยว่าสโมสรยูเวนตุสนะครับอ่าฟาบริซิโอพาราติซี่เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าโดเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกและสโมสรต้องการเก็บเขาไว้แต่วันนี้นะครับอ่าแดเนียลเลวิสนะครับพูดอ่าเขาเรียกว่านักข่าวอาวุโสนะครับที่ทำข่าวอยู่ในสเปนเนี่ยเขามีการพูดถึงว่า สโมสรยูเวนตุสนะครับได้ทำข้อตกลงหนึ่งร้อยล้านปอนด์กับโดและโดก็ยิงไปให้เก้าสิบห้าประตูแน่แน่ตัวเลขสวยเนาะหนึ่งร้อยกับเก้าสิบห้าเนี่ยแล้วก็ ซีดีซีดานนะครับได้พูดคุยกับตัวของโรนัลโดไปแล้วนะครับว่าเขายินดีที่จะ ดึงตัวโรนัลโดกลับมาแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในสื่อ แดเนียลลิวิสนะครับคนที่ทำข่าวนี้บอกว่า แท้จริงแล้วมาดริดยังคงเจรจาเหมือนเดิมเอาละทีนี้มันก็เป็นที่มาที่ไปนะครับของการ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าผมพูดอีกครั้งนะตามภาพครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะยังคงเป็นทีโบคูตัวนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยอันนี้รามอสเนี่ยรามอสยังอยู่นะผมพูดถึงในกรณีที่นักข่าวทำข่าวไปนะครับก็รามอส นาโชแล้วก็วาลาน โดยเฉพาะรามอสกับวาลานเนี่ยผมเดาว่าอาจจะไม่อยู่ต่อนะ อันนี้เขาคาดเดาดูกันหน้า อ่าวิงแบ็กนะครับก็จะเป็นคาบาฮาวกับเมนดี้นะครับ มิดฟิลด์ holding ball เป็นคาเซเมโล คู่กลางเป็นโทนี่โครสกับลูก้าโมริชซึ่งจะต่อสัญญาอีกหนึ่งปี แล้วก็กองหน้านะครับก็อาจจะกลายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดกับเบนเซม่าอีกครั้งนะครับก็คือผมเอาชุดนี้ชุดแชมป์เนี่ยกลับมาเล่นในวัยที่อายุมากๆแล้วอ่ะอืมเอาว่ากันไปนะครับผมว่าไปตามข่าวก่อนนะของอ่าแดเนียลลูวิสนะครับก็แจ้งให้กับแฟนมาดริดทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยววันนี้เจอกันแน่นอนนะครับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้แล้วก็สเปอร์นะครับเพราะวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งข้อสอบก่อนนะครับเรื่องราวของแดนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับวันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการย้ายทีมของเอลลิงฮาลันด์ครับ ผมว่าเดอะเบกอาจจะช็อกนะเมื่อสิบชั่วโมงที่ผ่านมานะครับตามรายงานจาก ninety Minutes นะครับมีรายงานว่า ตัวของเดนนี่ฟันเดเบกนะครับจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในการย้ายทีมของฮาลันบวกกับเงินอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยสี่สิบล้านปอนด์ครับ ฮาลันเนี่ยค่าตัวหกสิบห้าล้านปอนด์นะครับเขาจะให้แดนนี่ฟันเดเบกกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์บวกกับเงินสี่สิบล้านปอนด์ เพื่อเซ็นสัญญากับฮาลัน โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอก็ฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับดีลนี้นะครับถ้าจริงๆแล้วดอร์ทมุนด์ต้องการตัวของแดนนี่ฟันเดเบกนะ แล้วได้เงินอีกสี่สิบ สี่สิบล้านปอนด์เนี่ยจากหกสิบห้าล้านปอนด์ค่าฉีกสัญญาเนี่ยได้เดเบกมาเดเบกเท่าไหร่อ่ะย้ายมาผมก็คิดว่าค่าตัวเกินแปดสิบล้านปอนด์แล้วกันตัวเลขกลมๆสวยๆก็น่าสนใจสำหรับดีลนี้นะครับแต่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการ line up มาและเชียร์มาทันทีครับในฤดูกาลหน้านะครับเมื่อกี้ผมพูดข่าวไปแล้วนะเรื่องราวของอาอองโตนี่มาซิเยล จะถูกขายนะครับก็มาดู line up ในฤดูกาลหน้ากันนะครับเรื่องราวของฮาลันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าฮาลันย้ายมารูปแบบการเล่นจะถูกปรับเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะถ้ามีฮาลันนะในฤดูกาลหน้านะ จะเป็นระบบนี้นะครับแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดอ่ะดูตามภาพครับง่ายดี ผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิด ดี เค อาร์ เหมือนเดิมนะครับคู่เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับลีดิเลิฟแบ็คขวาเป็นมิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลูกชอนะครับคู่กลางเป็นพ็อกบากับแม็กโทมิเน่นะครับเพลย์เมเกอร์เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสครับสามประสานแนวรุกดูดีๆนะครับผมว่าชุดนี้แจ่มนะ แรดฟอร์ด เดียโลฮาลัน นี่ครับแรดฟอร์ดเดียโลฮาลันตัดมาซิเยาออกไปโอเคอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือการแผนที่ในสื่อต่างประเทศคาดว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นภาพนี้นะแต่ผมเชื่อว่านะฮาลันต้องสู้แต่เมื่อกี้มันเป็นดีลที่เดบิกบวกเงินสี่สิบล้านปอนด์แลกฮาลันประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อกี้ผมพูดเรื่องราวของอ่าแดนนี่อิงไปแล้วนะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องราวของสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะครับในกรณีที่แมนซิตี้มีฮาลันเหมือนกัน เนี่ยครับถ้าซิตี้นะครับทุ่มเงินระดับท็อป ผมเชื่อว่าเขาซิลฮาลันได้ และเป๊ปต้องการฮาลันผมพูดยืนยันตามสื่อไปเลยนะ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลหน้าของเป๊ป จะเป็นอย่างนี้ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเอเดสันคู่เซนเตอร์เป็นดีอัสกับสโตนเหมือนเดิมนะครับแบ็คขวาเป็นวอลเกอร์แบ็คซ้ายเป็นเจาคอนเซโล คู่กลางนะครับเป็นกูโดกันกับริกอาโรดิโกนะครับ อันนี้อาโรดี้อะโรดี้นะครับผมพูดยาวไปนะครับแล้วก็เพลย์เมเกอร์เป็นเควินเดบรอย สามประสานแนวรุกนะครับเป็นสเตอร์ริงริยัสมาเลสหน้าเป้าเป็นเอริงฮาลันโอ้โห ผมว่านะชุดนี้นะได้ทุกแชมป์ในโลกถ้าได้จริงๆนะ สองสามประสานแนวรุกเร็วมากอ่ะฮาลันก็เร็วอ่ะนะครับแล้วเดบรอยก็เร็วอ่ะสี่คนนี้เล่นเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าน่ากลัวนะครับนี่คือสื่อคาด line up แมนซิตี้ในฤดูกาลหน้านะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าใครต่อนะเรื่องราวของเอ้าเชลซี line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเชลซีในฤดูกาลหน้านะครับในกรณีที่เชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับเอลลิงฮาลันด์ได้เมื่อกี้แมนยูมาที่แมนซิตี้มาที่เชลซีต่อนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของเชลซีในฤดูกาลหน้านะครับที่คาดไว้นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเมนดี้ สามเซนเตอร์เป็นเทียอาเป็นทีอาซิวานะครับแล้วก็อัสกูเกต้ารูดิเกอร์วิงแบ็กเป็นเจมกับชีเวลคู่กลางเป็นโควาซิชกับกองเต้นะครับสามประสานแนวรุกนะครับเป็นไคฮาวเวอร์สเมสันเมาส์แล้วก็ฮาลันนะครับโอ้โหจริงๆเชลซีเนี่ยไม่นึกถึงพูลิสิตเลยพูลิสิตแล้วก็ซีเย็กอีกแล้วผมว่าโหดนะเชลซีมีศักยภาพพอคว้าแชมป์ลีกได้เลยแหละแต่ต้องจูนทีมให้ได้ก่อนนะครับนี่คือ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่กรณีที่เชลซีเนี่ยเซ็นฮาลันมาประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาเชลซีไปแล้วนะมาที่เรื่องราวของใครต่อในเรื่องราวของอาร์เซนอลมีอะไรเบลมีอะไรเบลผมพูดไปหมดแล้วนะครับมาที่เรื่องราวของฮิวโก้โยริสกันนะครับล่าสุดนะครับฮิวโก้โยริสนะครับมีแนวโน้มที่จะไปเล่นให้กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับในสื่อต่างประเทศคาดการไว้ว่านะครับดูเหมือนว่านะครับสเปอร์เนี่ยมองไปที่ดีนแฮนเดอร์สันนะดีนเนี่ยกับ เด เค อาร์ เนี่ยคงจะเสือเสือสองตัวคงอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ในสื่อคาดว่าดีนจะเลือกย้ายทีมแล้วก็มีผู้รักษาประตูคนอีกคนอื่นอีกนะครับมีนิกโป๊ป นิกโป๊ปที่สเปอร์สนใจนะครับแล้วก็ ใครอีกคนนึงเนี่ยมีมีประมาณสามคนเนี่ยก็จะหนึ่งก็จะมี อ่าใครนะนิกโป๊ป ตัวของอ่าแฮนเดอร์สัน อีกคนนึงเป็นใครนะจอห์นสโตนจอห์นสโตนที่เป็นผู้รักษาประตูของเวสต์บอมอ่ะนะอ่าคนนี้อีกคนนึงนะครับสรุปนะครับนักสามผู้รักษาประตูที่จะมาแทนที่อ่าฮิโกโยริสก็จะมีนิกโป๊ป ดีนแฮนเดอร์สันแล้วก็ จอห์นสโตนนะครับก็แจ้งกับแฟนสเปอร์ทราบประมาณนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับตัวเทพเจสซี่ลินการ์ดครับ เจสซี่ลินการ์ดนะครับเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขาต้องขอบคุณนะครับการ์เรตเซาเกตนะครับที่ ให้เขาได้มีโอกาสเล่นบอลยุโรป อ่าไม่ใช่บอลยุโรปบอลทีมชาติ การกลับมาติดทีมชาติของเจสซี่ลินการ์ดอีกครั้งนะครับเขาได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า ผมขอขอบคุณแกเรธ เซาเกตนะผมภูมิใจในการติดทีมชาติอังกฤษทุกครั้งที่ผมลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษผมมีความสุขมากผมได้พิจารณาถึงคำพูดของแกเรธ เซาเกตในก่อนหน้านี้ว่าคุณต้องไปหาที่ที่มันได้เล่นตลอด คุณถึงจะได้ติดทีมชาติแล้ววันนี้การมาอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับของเจสซี่ลินการ์ดเขาก็ติดทีมชาติตามที่เซาเกตบอกจริงๆนั่นแหละนะครับลินการ์ดให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี Radio Five Live นะครับก็ยินดีกับลินการ์ดด้วยประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้านี้นะครับจัดเต็มนะครับจัดเต็มในเช้านี้หมดเลยนะครับสรุปประเด็นสำคัญมีอะไรบ้าง หนึ่ง เรื่องราวของฮาลันนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วก็เชลซี เรอัลมาดริดนะครับ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในฤดูกาลหน้าที่คาดไว้ว่าที่ทำแบบคร่าวๆไว้เนี่ยนี่ครับสี่สโมสรฮาลันนะครับเกินร้อยล้านปอนด์แน่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะส่งแดนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับบวกกับเงินสี่สิบล้านปอนด์เพื่อขอเซ็นสัญญากับฮาลันนี่คือแผนนะแต่เกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นต้องลุ้นกันนะครับสำหรับแฟนแมนยูนะครับเรื่องราวของแดนนี่อิงนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลิเวอร์พูลจะได้รับส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดการย้ายทีมนะครับอนาคตของแกเรธเบลคือกลับเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพของหลายๆทีมนะครับเรื่องราวของฮิโกโยริสผมอธิบายในข่าวไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะจัดข่าวรายสโมสรให้ละนะครับทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ